สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์ โดยวส934อุทัยธานีนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทาง FM 88.75 MHz AM 1512 kHz วิทยุออนไลน์ www.rbs934.org นะครับแล้วก็เพจ Facebook Live วส.934 อุทัยธานี ติดตามก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงเวลา 8:20 น.ถึง 8:30 น.โดยมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้จะพาท่านฟังไปติดตามข่าวสารภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่11สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการซ่อมทางผิวจราจรลาดยาง Cape Seal กว้าง 5 เมตรไม่มีไหลทางระยะทาง 1.170 กิโลเมตรโดยได้ดำเนินการลงหินคลุกและบดอัดชั้นหินคลุกได้ระยะทาง 300 เมตรเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการเดินทางสัญจรผลการปฏิบัติงานคิดเป็น20%โดยมีผู้ได้รับผลประโยชน์110 ครัวเรือนประชาชน 305 คนณพื้นที่หมู่ที่ 9 บ้านวังเขมรตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีไปต่อก็ด้วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่16สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการงานขุดลอกดินตะกอนด้วยรถขุดความยาว 1.170 เมตรปริมาณดินไม่น้อยกว่า 14,040 ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากและเป็นการกำจัดวัชพืชที่เกิดตามธรรมชาติริมฝั่งคลองอีกทั้งประชาชนได้มีแหล่งน้ำสำหรับทำการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรในช่วงหน้าแล้งและเป็นที่กักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนผลการดำเนินงานแล้วเสร็จ 100% ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ชาติความมั่นคงของรัฐบาลเป็นการเตรียมความพร้อมของคนชุมชนพื้นที่ให้เกื้อกูลกับการผนึกกำลังป้องกันประเทศโดยมีผู้ได้รับผลประโยชน์จำนวน 427 คน 181 ครัวเรือนณบ้านเนินสมบูรณ์หมู่ที่ 8 ตำบลห้วยสะแกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์